ครูครับ อย่าปล่อยให้ฟ้าทะลายโจรออกดอกนะครับ
ฮะทำไมอ่ะ
มันจะทำให้ต้นหมดอายุเลยครับ แล้วเราจะไม่ได้ประโยชน์จากมันครับ
อ๋อถ้างั้นก็แปลว่าครูต้องตัดออกใช่ไหม
ตัดดอกมันทิ้งเลยครับ
แล้วมีเหตุผลอะไร
มันจะได้แตกใบใหม่มาให้เรา เขาเรียกว่าทำสาวไงครับ
อ้าวได้ถ้างั้นเดี๋ยวครูตัดเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับว่าถ้าตัดแล้วจะให้ผลจริงอย่างที่พูดไว้หรือเปล่า รอดูกันครับ หลังจากที่ครูตัดยอดฟ้าทลายโจรแล้วก็ดอกออกไปแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมียอดใหม่แตกออกมาตรงบริเวณข้อของลำต้นนะครับซึ่งเราเรียกตรงนี้ว่ากิ่งแขนงตรงนี้เห็นไหมครับนี่ตรงนี้คือ แตกออกมาจากโคนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นยอดอ่อนๆยอดใหม่เห็นไหมครับอย่างนี้ถ้าต้องการให้ได้ประโยชน์จากฟ้าทลายโจรเราก็ควรจะตัดนะครับ และสำหรับในแปลงปลูกที่เขาทำกันเป็นแบบพืชเศรษฐกิจเขาก็จะมีการวางแผนการตัด เพื่อให้ได้มีวัตถุดิบในการป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมในครัวเรือนของเขาต่อไปนะครับ และในส่วนที่เราตัดออกมานี้นะครับยังสามารถที่จะนำมาใช้ในการปักชำเพื่อจะได้ขยายปริมาณของต้นกล้าต้นอ่อนต่อไปครับ